สวัสดีครับ นี่คือต้องซ่ารีวิว เป็นตอนกลางคืนเพิ่งเลิกงานกลับมา แล้วก็ได้พัสดุชิ้นนี้มานะครับ รอไม่ไหวประมาณปีหนึ่งแล้วครับ ที่ผม ได้ soundbar ที่ชื่อว่า Sonos Beam Gen 2 นะครับ เมื่อช่วงกลางๆเลยกลางๆปีมาเขาออก Sonos Sub ครับ Sonos Sub Mini เพราะว่า Sonos Beam ไม่มี Subwoofer แต่เสียงครอบคลุมมากใช้แล้ว happy แกะก่อนดีกว่า จัดแสงเนี่ยเป็นแสงกลางคืนเงี้ยผมไม่ถนัดเลยนะ นี่ก็เอาโคมไฟเอาอะไรมาทำให้มัน เอื้ออำนวยที่สุดครับ เพราะว่าเราเป็นรีวิวแบบใช้งานจริงๆอะนะ อันเนี้ยผมสั่งมาจาก NocNoc เป็นร้านที่ชื่อว่า Excel Smart Home พอ search ไปเนี่ยเรื่องของ Sonos เนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่ร้านหรอกครับที่เขาขาย เขาแพ็คมามันก็จะมีกล่องนอกเนี่ยนะครับ อันนี้ตัวกล่องมันดู หนักประมาณ 6 โลได้นะครับ แพ็กเกจเป็นแบบว่า green green Sonos Sub Mini เป็นมีสี2สีครับ อันนี้เป็นสี ดำ วิธีการแกะแพ็กเกจ มินิมอลมากนะครับ เปิดฝามากล่องแรกที่เห็น จะเป็นเรื่องของปลั๊ก ในปลั๊กเนี่ยก็จะมีตัวคู่มือเริ่มต้น แล้วดูนะ ปลั๊กมีอยู่แค่นี้ครับ แต่ทำกล่องกระดาษมาซะดีเชียวสรุปว่าคือรักโลกไหมเนี่ย นี่ปลั๊กของเขานะครับ ดูเข้าเซตเข้าชุด ผ่านการคิดมาแล้ว เพราะว่า Sonos นี่เป็น แบรนด์ที่ไม่ธรรมดานี่แล้วดูตัวกันกระแทกครับ กระดาษ ทำบล็อกมาโดยเฉพาะ ก็ข้างในก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็เป็นตัว sub เลย นี่ก็เป็น รองตัวรองแค่นี้ เหมือนตอน Sonos Beam เลยนะครับ เป็นถุงผ้าแบบนี้มาเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ คือในกล่องเอาจริงๆ ส่วนสำคัญคือมีแค่นี้เลยครับ สายไฟแล้วก็ตัว sub คือจุดเด่นเนี่ย คือการมีตัวดอกวูฟเฟอร์ 6 นิ้วนะครับ 2 ดอกหันหน้าเข้าหากันอัด ใส่กันนะครับ ด้านล่างก็เป็นช่องปลั๊ก แล้วก็ช่องเสียบสายแลน ขาตั้ง ด้านหลังเป็นช่อง connect นะครับ คือแม่งหนัก คือประเด็นที่ซื้อที่ NocNoc ที่ร้านนี้ครับ เพราะว่าไป search ดู แล้วราคาเมืองไทยเนี่ย 24,900 เหมือนกัน ซึ่งราคาต่างประเทศเนี่ย 15,000 ทีนี้ NocNoc เขามีโปรครับ ลด 20% มีโค้ดลองกดแล้วก็ลองซื้อ ใช้โค้ดได้แล้วส่งฟรีอีก สุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวนี้ได้มาประมาณ 19,000 กว่าๆไม่ถึง 20,000 ส่งโดย SDG กดเมื่อวันที่ 4 นะครับ วันนี้เมื่อวานผมได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่วันนี้ผมเพิ่งเห็นของเพราะว่างานยุ่งเหลือเกินครับ แล้วเดี๋ยวจะไปลองใช้ลองต่อ แล้วจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับว่า Sonos Beam Gen 2 ที่ไม่มี sub ก็ดึมดัมพอสมควรแล้วเนี่ย พอมี sub เข้าไปอีกเนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ได้เอาไปใช้นะครับ ไม่ได้ลองนะ พอซื้อมาแล้วก็ใช้เลย เป็นความรู้สึกแล้วกันนะครับ รีวิวตามความรู้สึกของผมเอง อุปกรณ์ของ Sonos เนี่ย มันทำมาให้เราติดตั้งได้ง่ายๆ ผ่านมือถือนะครับ ยิ่งเราใช้ Apple เนี่ย มันก็จะสะดวกหน่อย แล้วเรามี Sonos Beam อยู่แล้ว มันก็คือการเพิ่มระบบเข้าไป เสียบปลั๊กแล้วรอสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วทำตามหน้าจอที่เขาบอก มันก็เชื่อมต่อได้เลย ด้วยความที่เขาเป็น Wi-Fi เพราะฉะนั้นเราวางตรงไหนก็ได้ของห้อง หรือจะต่อสายแลนก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะลำบากหน่อย มันก็จะมีสายปลั๊กแล้วก็สายแลน สายแลนก็ต้องไปพ่วงเข้ากับเราเตอร์ ก็หลายเรื่องหน่อย ทีเนี้ยเราไม่ต้องต่อสายแลนก็ได้ครับ ก็คือใช้ Wireless LAN เลยใช้ Wi-Fi ตัว Sonos Beam ก็เซตกับ Wi-Fi ไว้อยู่แล้ว แล้ว Sonos Beam เนี่ยเราต่อกับผ่าน HDMI จาก Sonos Beam ไปเข้าทีวีที่ช่อง eARC ทีวีรุ่นใหม่ๆ มันจะเป็น eARC นะครับ แต่ถ้ารุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นช่อง ARC ช่อง ARC ความต่างก็คือ eARC เนี่ยมันจะได้เสียงที่เป็นพวก Dolby Atmos ได้ส่งเสียงความจุสูงๆได้ผ่านสาย HDMI ที่รองรับ ซึ่งสาย HDMI ก็ไม่ได้จะต้องไปซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ถูกต้องเนี่ย แล้วทุกอย่างมันก็จะเชื่อมต่อและ Connect ให้เองครับ มันจะเป็นคือระบบของ Sonos เนี่ยเขาจะเน้นความ Immersive Immersive มันแปลว่าความดื่มด่ำนะครับ แต่ในความรู้สึกของผมเนี่ย Immersive มันคือการแบบเราได้เข้าไปอยู่ณตรงนั้น soundbar ตัวเล็กๆ เวลาเราเล่นเกมปกติไม่มี sub เนี่ย มันก็ให้เสียงเบส ดูหนังก็เสียงเบสครบถ้วนแล้วเล่นเกมรถแข่งเล่น Need for Speed หรือเล่น God of War อยู่มันก็จะเป็นเกมแอคชั่นตึงตังนิดนึง แล้วมีเสียงฟุบฟับฟุบฟับซ้ายขวาอะไรประมาณเนี้ยเรารู้สึกได้ตอนเวลาเราดูภาพยนตร์ดูหนังก็เหมือนกัน เราก็รู้สึกได้เหมือนกันแม้ว่ามันจะเป็นแค่ soundbar ไม่ต้องมามีลำโพงหลังซ้ายขวาใดๆ พอมันมีซับวูฟเฟอร์เข้ามาซับวูฟเฟอร์มันคือเรื่องของความถี่ต่ำมันไม่ใช่แค่เสียงเบสอย่างเดียว ความถี่ต่ำมันทำให้มันเกิดความรู้สึกว่าลงลึกดึงลงได้ครับ อย่างความตึงตังเนี่ยมันก็จะเป็นตุมตุมมากขึ้นอ่ะมันจะมีหางเสียงของมัน มันจะไม่ใช่ห้วนห้วนแล้วความเจ๋งของ Sonos Sub Mini อีกอันหนึ่งเนี่ยคือโดยปกติอะลำโพงเราบอกว่ามันเป็นเรื่องของการสั่นสะเทือนถูกไหมครับ ถ้ามันสั่นสะเทือนเนี่ยตู้ลำโพงมันก็จะต้องสั่นไปด้วย แล้วยิ่งเป็นเสียงต่ำเนี่ยเวลามันสั่นเนี่ยบางครั้งมันกระพือมาถึงที่ที่เรานั่งเรารู้สึกถึงความสั่นสะเทือนได้ เวลาเราไปดูโรงหนังเนี่ยอวตารเพิ่งไปดูเนี่ยโอ้โหเวลาเขาลองลำโพงให้ดูเนี่ยมันสั่นมาถึงแบบความรู้สึกเรารู้สึกได้ว่ามันสั่นนะมันมีแรงสั่นสะเทือน แต่ Sonos Sub Mini เนี่ยมันมีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้น มันมีเสียงต่ำเกิดขึ้น แต่ตัวตู้มันไม่ มันไม่สั่นจุดที่เราวางหรือการที่มันจะไปกระเทือนจนมันทำให้รบกวนอย่างผมอยู่คอนโดเนี่ยจะไปรบกวนห้องข้างๆเนี่ยมันก็จะน้อยลงหมายถึงว่ามันไม่ใช่ไม่มีนะถ้าเราเปิดดังๆมันก็รบกวนเหมือนกันแหละเพราะมันมีสัญญาณเสียงไปกวนเขาแต่เราอะเปิดกำลังพอดีมันไม่ออกไปนอกห้องครับเราไม่ได้เปิดอัดบึ้มบ้ามอะไรมากแต่เสียงที่เราได้อะมันได้เสียงต่ำอย่างเช่นเวลาผมเล่นเกมรถแข่งเนี้ยเสียงเครื่องยนต์หรือเสียงกระแทกกันมันก็จะดึงลงลึกมันจะเป็นเดิ่มเดิ่มเดิ่มหน่อยอะมันไม่ใช่แบบตุบตึบตึบแค่นี้แล้วหายไปเพราะฉะนั้นมันคือการเติมและเสริมให้มันครบถ้วนครับแต่ในระบบของ Sonos เนี่ยถ้าจะครบจริงๆเนี่ยเขามี Sonos ลำโพงฟังเพลงเขาอะ เอามาเป็นลำโพงหลังซ้ายขวาได้ด้วยนะแต่เมืองไทยขายอยู่ตัวละหมื่นเพราะฉะนั้นถ้าผมจะต้องเติมอีกซ้ายขวาเนี่ยมันคืออีก 20,000 ตัว Sonos Beam เนี่ยเอาราคาเต็มแล้วกัน 25,000 Sub Mini อีก 25,000 50,000 แล้วนะถึงแม้ว่าผมจะซื้อได้ราคาเซลล์หรืออะไรเงี้ยมันจะอยู่แถวๆเป็น 40,000 ชุดเนี้ยมันก็ไม่ใช่น้อยๆแต่ใน rate เท่านี้ครับผมว่ามันคุ้มสำหรับผมผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าคุ้มมันเป็นความรู้สึกนะรู้สึกว่าคุ้มความคิดผมก็คิดว่ามันคุ้มเพราะว่าตัวมัน compact เสียงมันดีเทคโนโลยีก็ดีให้อะไรที่มันเป็นยุคใหม่รุ่นใหม่แล้วมันตอบโจทย์เราความสะดวกสบายมันมีอยู่แล้วมันก็ความเพลิดเพลินความบันเทิงของเราก็ครบถ้วนดีแบบไม่ต้องวุ่นวายใดๆมากคือผมเสียบเนี่ยมันไม่ต้องมีเซตอะไรมากมายเลยครับมันก็มีให้เลือกเลเวลของ sub แล้วก็ปรับ phase ได้ phase คือทางเทคนิคของพวกซับวูเฟอร์ครับบางทีเราไป sub ไปไว้หลังอะไรเงี้ยอาจจะต้องกลับให้มันเป็น180องศาประมาณนี้แต่อันเนี้ยที่เขาแนะนำคือให้ไปวางไว้ข้างๆเอา Sub Mini เนี่ยครับไปวางให้มันใกล้กับตัว soundbar ข้างใดข้างหนึ่งของผมเลือกวางด้านขวาด้วยการดีไซน์ที่เป็นดอกลำโพงเขาหันเข้าหากันมันทำให้เกิดอะไรบางอย่างที่เขาดีไซน์ขึ้นมาเพื่อให้เสียงที่มันครบถ้วนแล้วพอ sub เสียงต่ำเนี่ยมันไปอยู่ที่ซับวูเฟอร์ลำโพง soundbar ผมอะมันก็ไม่ต้องทำงานหนักๆเสียงที่มันเกิดขึ้นมันก็จะออกเสียงเฉพาะเสียงที่ตัวเขาถนัดเพราะมันมีคนถนัดเสียงต่ำมันแบ่งเบาไปแล้วเขาจะมีเสียงแหลมกับเสียงกลางแล้วก็เสียงต่ำเพียงนิดเดียวครับที่ตัวเขาจะ support เพื่อให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เขาทำหน้าที่อะไรพวกนี้คือพวกนี้สิ่งที่จ่ายอ่ะมันคือผมชอบแบรนด์ Sonos เพราะว่ามันจ่ายการออกแบบการดีไซน์การคิดเพื่อจะตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการบางอย่างเราจึงใช้เงินที่เป็นเครื่องมือในการซื้อมันมาเพื่อจะตอบโจทย์ความต้องการของเราเช่นกันแล้วก็ happy ดีครับมีความสุขมากรู้สึกครบถ้วนไม่รู้สึกเสียดายเงินไม่ได้คิดว่าแย่จังรู้งี้ไม่น่าซื้อมาเลยคิดว่าตอนนี้น่าจะอยู่แล้วแหละจบแล้วไอ้ลำโพงหลังซ้ายขวาเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องให้มันมาโอบล้อมอะไรมากนักแล้วกับงบที่เราจะต้องลงเพิ่มเนี่ยมันก็อาจจะเยอะมากมายเกินไปสรุปสำหรับคนที่อยู่คอนโดหรือมีห้องที่ไม่ได้ใหญ่กว้างใหญ่มากเนี่ย Sonos Beam Gen 2 และ Sonos Sub Mini นะครับเอาอยู่ฟังเพลงก็ดีขึ้นผมใช้เป็นลำโพงฟังเพลงได้ด้วยเลยเพราะว่าเสียงเบสมันมาแล้วเวลาเราฟังมันก็จะครบถ้วนหน่อยตอนฟังเพลงมันจะต้องเอา เอาครบนิดนึงอ่ะเพื่ออรรถรสแต่ทีเนี้ยเราก็มีชุดฟังเพลงของเราอยู่แล้ว มันก็จะคนละแบบแล้วแต่มันอันเนี้ยมันก็จะฟังเพลงได้ด้วยแล้วก็สะดวกดีรีวิวนี้ก็จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ถ้ามีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ผมจะเป็นคนอ่านแล้วก็ตอบทุกคำถามครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่กับต้องซ่ารีวิวครับ สวัสดีครับ